ประเทศไทย หนึ่งในศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารหลากหลายรูปแบบ ที่มีบทบาทสำคัญต่อห่วงโซ่อุปทานอาหารของโลก และเป็นกลไกขับเคลื่อนในการสร้างความมั่นคงด้านอาหารเพื่อมวลมนุษยชาติ
สวัสดีครับ บริษัทไทยยูเนี่ยนกรุ๊ปจำกัดมหาชน เราเป็นหนึ่งในผู้นำธุรกิจอาหารทะเลระดับโลก บริษัทให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดีของผู้คน และดูแลธรรมชาติตลอดจนความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเล เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน โดยถือการทำงานด้านนวัตกรรมและความยั่งยืนเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจ ที่ช่วยพัฒนาไม่เพียงแต่ธุรกิจของเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมตลอดห่วงโซ่อุปทานอีกด้วย สำหรับบริษัทไทยยูเนี่ยนฟีดมิลจำกัดมหาชนหรือ ที เอฟ เอ็ม นั้น เป็นบริษัทในเครือของไทยยูเนี่ยนกรุ๊ปที่ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายอาหารสัตว์น้ำ อาทิเช่น อาหารกุ้ง อาหารปลา ตลอดรวมถึงอาหารสัตว์เศรษฐกิจอย่างอื่นอย่างครบวงจร และในฐานะหนึ่งในบริษัทในเครือ ที เอฟ เอ็ม มีวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์ที่มีคุณภาพดีที่สุด ยกระดับมาตรฐานให้กับอุตสาหกรรม ด้วยนวัตกรรมตามแนวทางของไทยยูเนี่ยนกรุ๊ป เพื่อนำไปสู่การเติบโตของธุรกิจอย่างยั่งยืนมั่นคงตลอดไป ขอบคุณครับ
บริษัทไทยยูเนี่ยนฟีดมิลจำกัดมหาชน หรือ ที เอฟ เอ็ม หนึ่งในธุรกิจต้นน้ำที่เป็นแกนนำของกลุ่มไทยยูเนี่ยน ดำเนินธุรกิจในอุตสาหกรรมอาหารสัตว์น้ำ ที่ได้รับความไว้วางใจจากกลุ่มลูกค้าทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำ และร้านค้าจำหน่ายอาหารสัตว์น้ำ ด้วยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญกว่า ยี่สิบ ปี ในการสร้างสรรค์พัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์น้ำ ผ่านนวัตกรรม และเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยเพื่อให้ได้สินค้าและบริการที่มีคุณภาพดีที่สุด สร้างประโยชน์ที่ยั่งยืนร่วมกันกับลูกค้า คู่ค้า พนักงาน และผู้ถือหุ้น ที เอฟ เอ็ม ดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์อาหารสัตว์เศรษฐกิจ ประกอบด้วย หนึ่ง ผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารกุ้ง ได้แก่ ผลิตภัณฑ์อาหารกุ้งกุลาดำ ทั้งเกรดพรีเมียม เกรดทั่วไป และสูตรเพื่อการแข่งขันซึ่งจะแตกต่างกันที่ปริมาณโปรตีน และแหล่งที่มาของโปรตีน ผลิตภัณฑ์อาหารกุ้งขาว และผลิตภัณฑ์อาหารกุ้งสมทบ สอง ผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารปลา รวมถึงอาหารกบ และอาหารปู ได้แก่อาหารปลาทะเล อาหารปลาน้ำจืด อาหารสัตว์น้ำวัยอ่อน และอาหารกบ ที เอฟ เอ็ม เป็นผู้นำในกลุ่มตลาดอาหารปลาและกุ้ง โดยบริษัทมีส่วนแบ่งทางการตลาดในการขายอาหารปลากระพง และอาหารกุ้ง ประมาณร้อยละยี่สิบสี่ และร้อยละสิบเจ็ด ของปริมาณการขายอาหารปลากระพง และอาหารกุ้งในประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สาม ผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารสัตว์บก ได้แก่ อาหารสุกรตามขนาด และช่วงวัยของสุกร อาหารสัตว์ปีก ทั้งอาหารไก่เนื้อ อาหารไก่ไข่ อาหารไก่พื้นเมือง อาหารเป็ดไข่ และรวมถึงอาหารนกกระทา โดยกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ของ ที เอฟ เอ็ม ครอบคลุมขั้นตอนต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การรับวัตถุดิบ ปลาป่น กากถั่วเหลือง แป้ง และอื่นๆ สอง การบดและผสม วัตถุดิบหลักเข้ากับวิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ก่อนนำมาปรับสภาพความชื้นด้วยน้ำ และไอน้ำ สาม กระบวนการอัดเม็ด แบบจม และแบบลอย สี่ ลดความชื้น ห้า ลดความร้อน หก คัดขนาด และขั้นตอนสุดท้าย เจ็ด บรรจุและจัดส่ง ทั้งนี้ ที เอฟ เอ็ม มีสายการผลิตจากโรงงานที่ตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพ และเหมาะสมกับการประกอบธุรกิจผลิตอาหารสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นการผลิตและจำหน่ายภายใต้แบรนด์สินค้าของบริษัท โดยมีแบรนด์สินค้าหลัก อาทิ Profeed Nanami EcoFeed Aquafeed และ Degro นอกจากนี้ บริษัทยังมีการรับจ้างผลิตและจำหน่ายภายใต้แบรนด์สินค้าของผู้อื่น เพื่อเป็นการบริหารกำลังการผลิตของเครื่องจักรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดย สอง กลุ่มลูกค้าหลักของบริษัท ประกอบด้วย กลุ่มแรก ร้านค้าจำหน่ายอาหารสัตว์ ที่ซื้ออาหารสัตว์เพื่อนำไปจำหน่ายให้แก่กลุ่มเจ้าของฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์ที่เลี้ยงกุ้งและปลาที่เป็นลูกค้าของตนเอง และกลุ่มที่สอง ฟาร์มเพาะเลี้ยงสัตว์ มีการซื้ออาหารสัตว์เพื่อนำไปใช้เป็นอาหารสำหรับใช้เลี้ยงสัตว์ภายในฟาร์มของตนเอง ความสำเร็จทางธุรกิจของ ที เอฟ เอ็ม เกิดจากการเป็นส่วนหนึ่งในกลุ่มไทยยูเนี่ยนกรุ๊ป ซึ่งเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมอาหารที่เป็นที่ยอมรับในระดับโลก ด้วยมาตรฐานการผลิตที่มีคุณภาพสูง ผลิตภัณฑ์ของเราสร้างความโดดเด่นแตกต่าง สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าจนเป็นที่ยอมรับในหลายประเทศ ในฐานะผู้ผลิตอาหารสัตว์เศรษฐกิจ ที่นำนวัตกรรม และเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการ รวมถึงกระบวนการในการผลิตสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ต่อยอดขยายการส่งออกสินค้า และความร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ รวมถึงการเข้าไปจัดตั้งฐานการผลิตในประเทศที่มีศักยภาพไปสู่ระดับภูมิภาค ขณะเดียวกัน ภายใต้การบริหารงานของกลุ่มผู้บริหาร ที่มีประสบการณ์ความเชี่ยวชาญ และมีวิสัยทัศน์ เราดำเนินธุรกิจเพื่อความยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาล ที่สอดคล้องไปกับแนวทางการเดียวกันกับกลุ่มไทยยูเนี่ยน ที่สามารถสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง ด้วยประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ และการดำเนินธุรกิจ รวมถึงศักยภาพทั้งด้านความรู้ ความเชี่ยวชาญ เทคโนโลยี และนวัตกรรมการผลิตใหม่ๆของ ที เอฟ เอ็ม ในวันนี้ เรามุ่งมั่นในการเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์น้ำ และสัตว์เศรษฐกิจคุณภาพสูง เป็นผู้นำที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง จนเป็นมาตรฐานให้กับอุตสาหกรรม และพร้อมคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อทุกภาคส่วนในการดำเนินธุรกิจ ร่วมเติบโตในฐานะผู้นำในธุรกิจโซลูชันอาหารสัตว์เศรษฐกิจของไทย และก้าวไปสู่เป้าหมายที่สำคัญในการเติบโตในระดับภูมิภาค เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อทุกคนในโลก ได้อย่างยั่งยืนไปกับเรา บริษัทไทยยูเนี่ยนฟีดมิลล์จำกัดมหาชน